เตาปิ้งย่างไร้ควัน 200 ลิตร ย่างอะไรได้บ้างเดี๋ยวมาดูในคลิปนี้ครับ
All around the mulberry bush, the monkey chased the weasel. The monkey thought 'twas all in good fun. Pop goes the weasel. A penny for a spool of thread, a tuppence for a needle. That's the way the money goes. Pop goes the weasel.
เดี๋ยวจะเจอมือใหม่เยอะ
บอกว่าถ้าเกิดมีคนถ้าแล้วบอกว่าถ้าเกิดคนทำเห็นไหมครับว่าเตาปิ้งย่างไร้ควันของเรานะครับผมสามารถย่างได้หลากหลายเลยไม่ว่าจะเป็นหมูไก่เนื้อปลานะครับผมนะฮะจริงๆย่างจระเข้ก็ได้ย่างอึ่งก็ได้ย่างหนูนาก็ยังได้อีกนะครับผมแต่หาภาพไม่ได้นะตอนนี้ ก็ถ้าเกิดใครสนใจสินค้าก็สามารถติดต่อได้ที่เบอร์ 0847552202 หรือ add ไลน์ @an2456 ครับ